Solenoid valve คือวาล์วไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ไปยังหัวสปริงเกอร์เลยครับทีนี้นี่คือการทำงานของหัวสปริงเกอร์ นี่ครับ การทำงานของหัวสปริงเกอร์วันนี้ ไม่ได้รดมาเป็นอาทิตย์นะฮะเพราะว่า overload ไหม้ สาเหตุเพราะว่ามดดำครับ มด นี่คือมดดำ มดดำไต่ เนี่ยมดดำเยอะนะมดดำไต่มาอยู่ในกล่องควบคุมนะเนี่ยเต็มไปด้วยมดดำ เนี่ย พอมันตายปุ๊บมันก็จะไปขวาง หน้าแป้น แมกเนติก ตายอยู่ในนี้เยอะ เนี่ยมดดำทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะปราบมดดำก่อน มดดำเข้าไปทำรังอยู่ใน กล่องควบคุมทั้งที่มีน้ำอยู่นะ อุตส่าห์ทำให้น้ำไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้ น้ำมันเครื่องเก่ามา พันไว้ก่อนเพราะว่าไม่ให้มดมันเดินข้าม ก็ปรากฏว่ามันแห้งฮะเพราะว่ามันได้กลับมา 4-5 เดือน มันแห้ง ตอนนี้ระบบ <coughs> ตอนนี้สปริงเกอร์หมุนปกติแล้วนะครับเพราะว่าซ่อมเรียบร้อยแล้ว นี่คือการหมุนของ หัวสปริงเกอร์นะฮะ ตอนนี้ก็สดชื่น หลังจากที่แห้งแล้งมาเป็นอาทิตย์ ต้องรีบบึ่งมา ไม่งั้นก็ไม่จบ นี่คือผลงานที่รีบมานะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มาก็ตายเลยครับ ภายในอาทิตย์นี้ตายแน่ นี่คือ